วันนี้ลมแรงค่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนตลอดเลยค่ะพี่ซากุระสีขาว เห็นไหมคะ สวยไหมคะ เราไปดูพระอาทิตย์ค่ะ ยามเย็นค่ะพี่น้อง พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินค่ะพี่น้องดูสิคะ สวยงามค่ะ สวยมากๆค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ดู พระอาทิตย์ กำลังจะลาลับขอบฟ้าไปแล้ว ก็เมื่อตอนค่อนแจ้งก็ฝนตกไปแล้วรอบหนึ่งค่ะ ตอนนี้ สวยมากๆครับพี่น้อง อากาศเย็นนะคะ เห็นแบบนี้อากาศเย็นนะคะพี่น้อง วันนี้ลมแรงค่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนตลอดเลยค่ะพี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายกันยามเย็นค่ะพี่น้อง เป็นอย่างไรบ้างคะ วันนี้ยายแนน พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินค่ะพี่น้องดูสิคะ สวยงามค่ะ ก็กินข้าวเสร็จแล้ว จะมาให้ดูค่ะ ดูผักค่ะพี่น้อง ขึ้นแล้วค่ะพี่น้อง เห็นไหม สวยงามค่ะพี่น้อง สวยงามค่ะ นะคะ ตอนนี้ก็ดู พระอาทิตย์ อากาศเย็นนะคะ เห็นแบบนี้อากาศเย็นนะคะพี่น้อง วันนี้ลมแรงค่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนตลอดเลยค่ะพี่นะคะ ฝันให้ไกลไปให้ถึงค่ะพี่น้อง ก็ดูบรรยากาศพระอาทิตย์ตกค่ะ พระอาทิตย์ตกดินสวยงามค่ะพี่น้องดูสิคะพี่น้อง <coughs> ก็เป็นกำลังใจทุกคนนะคะ ไปถึงเป้าหมายไปถึงฝันกันพี่น้อง เป็นกำลังใจทุกคนค่ะ ต้นไม้ก็สวยดอกไม้ก็สวยค่ะพี่น้อง อากาศเปลี่ยนก็ดูแลสุขภาพกันนะคะ ส่ง ก็ สวัสดีมีความสุขซากุระสีขาว เห็นไหมคะ สวยไหมคะ แล้วก็ดูพระอาทิตย์ค่ะ ยามเย็นครับพี่น้อง นะคะ ก็เมื่อตอนค่อนแจ้งก็ฝนตกไปแล้วรอบนึงค่ะ ตอนนี้ ก็ สวัสดีมีความสุข ตอนนี้ก็ดู พระอาทิตย์เห็นไหมคะ สวยไหมคะ แล้วก็ดูพระอาทิตย์ค่ะ ยามเย็นครับพี่น้อง เห็นไหม สวยงามค่ะพี่น้อง สวยงามค่ะ พลังส่งกำลังใจค่ะ ส่ง mini heart ให้เหมือนเดิมค่ะพี่น้อง ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเดินไปถึงเป้าหมายไปถึงฝันกันค่ะ ฝันลมเย็นค่ะพี่น้องดูสิ โอ้เอาบรรยากาศยามค่ำตอนหกโมงกว่าครับพี่น้อง ดอกไม้สวยไหมคะให้ไกลไปถึงนะคะ วันนี้ยายแนนก็เอาบรรยากาศยามเย็นมาฝากค่ะ ดูสิคะสวยไหม สวยมากๆ ดูสิคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายกันยามเย็นค่ะพี่น้อง เป็นอย่างไรบ้างคะ วันนี้ยายแนนอ่าเดี๋ยวสีขาวพี่น้องสวยมากๆเลยค่ะพี่น้อง สวยมากๆ สวยมากๆค่ะ ฝันให้ไกลไปถึงค่ะพี่น้อง ก็ดูบรรยากาศพระอาทิตย์ตกค่ะ พระอาทิตย์ตกดินสวยงามค่ะพี่น้องดูสิคะพลังส่งกำลังใจค่ะ ส่ง mini heart ให้เหมือนเดิมค่ะพี่น้อง ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเดินไปถึงเป้าหมายไปถึงฝันกันค่ะ ฝันซากุระสีขาว กำลังจะลาลับขอบฟ้าไปแล้ว พลังส่งกำลังใจค่ะ ส่ง mini heart ให้เหมือนเดิมค่ะพี่น้อง ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเดินไปถึงเป้าหมายไปถึงฝันกันค่ะ ฝันลมเย็นค่ะพี่น้องดูสิ โอ้เอาบรรยากาศยามค่ำตอนหกโมงกว่าครับพี่น้อง ดอกไม้สวยไหมคะ ต้นไม้ก็สวยดอกไม้ก็สวยค่ะพี่น้อง อากาศเปลี่ยนก็ดูแลสุขภาพกันนะคะ ส่ง ก็เมื่อตอนค่อนแจ้งก็ฝนตกไปแล้วรอบนึงค่ะ ตอนนี้ ก็ สวัสดีมีความสุขซากุระสีขาว ดูเมฆหมอกท้องฟ้าครับพี่น้อง อากาศเย็นนะคะเห็นแบบนี้อากาศเย็นนะคะพี่น้อง วันนี้ลมแรงค่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนตลอดเลยครับฝันให้ไกลไปให้ถึงค่ะพี่น้องก็ดูบรรยากาศพระอาทิตย์ตกค่ะ พระอาทิตย์ตกดินสวยงามค่ะพี่น้องดูสิคะ ดูเมฆหมอกท้องฟ้าค่ะพี่น้อง ลมเย็นค่ะพี่น้องดูสิ โอ้เอาบรรยากาศยามค่ำตอนหกโมงกว่าครับพี่น้อง ดอกไม้สวยไหมคะ เห็นไหม สวยงามค่ะพี่น้องสวยงามค่ะ น้อง <coughs> ก็เป็นกำลังใจทุกคนนะคะไปถึงเป้าหมายไปถึงฝันกันพี่น้องเป็นกำลังใจทุกคนค่ะ ฝันให้ไกลไปให้ถึงค่ะพี่น้องก็ดูบรรยากาศพระอาทิตย์ตกค่ะ พระอาทิตย์ตกดินสวยงามค่ะพี่น้องดูสิคะนะคะ สวยมากๆครับพี่น้อง ต้นไม้ก็สวยดอกไม้ก็สวยค่ะพี่น้อง อากาศเปลี่ยนก็ดูแลสุขภาพกันนะคะ ส่ง พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินค่ะพี่น้องดูสิคะ สวยงามค่ะ ต้นไม้ก็สวยดอกไม้ก็สวยค่ะพี่น้อง อากาศเปลี่ยนก็ดูแลสุขภาพกันนะคะ ส่ง สวยงามมากๆเลย อ่าเดี๋ยวสีขาวพี่น้องอืมสวยมากๆเลยค่ะพี่น้อง สวยมากๆสวยมากๆค่ะ น้อง <coughs> ก็เป็นกำลังใจทุกคนนะคะไปถึงเป้าหมายไปถึงฝันกันพี่น้องเป็นกำลังใจทุกคนค่ะ ซากุระสีขาว สวยงามมากๆเลย ต้นไม้ก็สวยดอกไม้ก็สวยค่ะพี่น้อง อากาศเปลี่ยนก็ดูแลสุขภาพกันนะคะ ส่ง ก็กินข้าวเสร็จแล้ว จะมาให้ดูค่ะ ดูผักค่ะพี่น้องขึ้นแล้วค่ะพี่น้อง ดูเมฆหมอกท้องฟ้าค่ะพี่น้อง ก็กินข้าวเสร็จแล้ว จะมาให้ดูค่ะ ดูผักค่ะพี่น้องขึ้นแล้วค่ะพี่น้อง ฝันให้ไกลไปให้ถึงค่ะพี่น้อง ก็ดูบรรยากาศพระอาทิตย์ตกค่ะ พระอาทิตย์ตกดินสวยงามค่ะพี่น้องดูสิคะ ก็กินข้าวเสร็จแล้ว จะมาให้ดูค่ะ ดูผักค่ะพี่น้องขึ้นแล้วค่ะพี่น้อง ก็เมื่อตอนค่อนแจ้งก็ฝนตกไปแล้วรอบนึงค่ะ ตอนนี้ ซากุระสีขาว อ่าเดี๋ยวสี